เคยสงสัยไหมครับว่ามีอาวุธอะไรบ้างที่ยิงไปไกลเป็นร้อยกิโลเมตร แต่ยังแม่นยำระดับส่องประตูบ้านใครก็ได้แบบไม่หลุดกรอบ แถมบินต่ำจนนึกว่ามันเป็นงูเห่าเหาะมากกว่าเป็นขีปนาวุธครับ บอกเลยว่าของที่เราจะพูดถึงวันนี้ไม่ใช่แค่แรง แต่มันโหดแบบแอบย่องมาตดแล้วหายไปกับลมครับ ว่ากันว่ามันคือหนึ่งในขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินที่ถูกเกรงใจที่สุดในยุโรปเลยครับ เพราะนี่คือ TaurusKEPD สามร้อยห้าสิบ นักล่าที่บินต่ำจนพื้นยังตกใจ ของดีจากเยอรมนีสวีเดนที่ประเทศไหนได้ไปใช้ ต้องยิ้มแบบผู้ร้ายหนังแอคชั่นครับ ก่อนจะไปดูพลังของมัน คุณอาจคิดว่าขีปนาวุธก็คงเป็นแท่งเหล็ก ยิงไปไกลๆ แต่เจ้าตัวนี้มันไม่ธรรมดา มันคิดเองได้ แอบเองได้ เลือกเส้นทางเองได้ เหมือนเป็นเพชฌฆาตระดับฮอลลีวูดที่พกสมองมาด้วยครับ TaurusKEPD สามร้อยห้าสิบ คืออะไร มันคือขีปนาวุธโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ระยะไกล CruiseMissile ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเจาะป้อมปราการ โกดังอาวุธ บังเกอร์ลึกๆ และเป้าหมายสำคัญที่ป้องกันแน่นอย่างกับค่ายลับในหนังสายลับครับ ระยะยิงประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ระบบนำวิถีหลายชั้น ทั้ง จี พี เอส Terrain Matching และเซ็นเซอร์อัจฉริยะ ปลายทางโจมตีแม่นยำมาก แบบกดปุ่มเดียว แล้วรอเสียงบึ้มจากที่ไกลๆครับ มันบินยังไงให้หลบเรดาร์ได้ Taurus ถูกออกแบบให้บินต่ำมากจนเรดาร์ศัตรูแทบไม่เห็น บางทีต่ำจนคิดว่า เฮ้ย นั่นนกหรือขีปนาวุธ เพราะมันจะค่อยๆ เลื้อยไปตามสภาพภูมิประเทศ เหมือนกำลังเล่นเกมซ่อนแอบครับ หัวรบ เอ็ม อี เอฟ พี ดุดันแบบมีศิลปะ หัวรบของมันชื่อว่า เอ็ม อี เอฟ พี มันสามารถเจาะกำแพง คอนกรีต บังเกอร์ หรือสิ่งปลูกสร้างชั้นหนาๆได้ เหมือนมีสว่านยักษ์ บวกระเบิดรวมร่างกันครับ สิ่งที่น่าทึ่งที่สุด Taurus สามารถเลือกเส้นทางเข้าโจมตีได้เอง โดยใช้ข้อมูลภูมิประเทศจริง มันสามารถเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา หลบภูเขา หลบเรดาร์ แล้วพุ่งเข้าใส่เป้าหมายแบบพอดีเป๊ะ ราวกับมี จี พี เอส ส่วนตัวที่เทพกว่ามือถือ สิบ เท่าครับ และที่พีคกว่านั้น มันถูกออกแบบให้เข้าโจมตีจากด้านบนหรือด้านข้าง ซึ่งเป็นมุมที่การป้องกันส่วนใหญ่รับมือไม่ได้ครับ ยิ่งไปกว่านั้น Taurus ยังมีระบบตัดสินใจเองว่าควรระเบิดเมื่อไหร่ มันจะสแกนว่าตอนนี้ทะลุเข้าไปลึกแค่ไหน เพื่อให้การระเบิดเกิดในตำแหน่งที่สร้างความเสียหายมากที่สุด คือไม่ใช่แค่ยิง แต่มันคิดก่อนลงมือครับ และนี่คือขีปนาวุธที่หลายประเทศอยากจับจองแต่ผลิตไม่ทัน เพราะความแม่น ความลับล่อ ความเงียบ และความดุเดือดระดับนักล่ากลางคืน TaurusKEPD สามร้อยห้าสิบ เลยได้รับฉายาในวงการว่า The Silent Breaker นักทำลายที่เงียบที่สุดครับ